น้อง วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่มาดูเห็ดที่ว่ามันไม่ออกเนี่ย ลองมาดูเฉยๆเนี่ย โอ้ หาอยู่หากินในช่วงโควิดนะคะ โอ้ คนที่กักตัวก็จะได้กินด้วย โอ้ เป็นหมู่เป็นหมู่ ลองดู ดู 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 เดินหาต่อ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ เอาถุงยางมา ฮะ พี่น้อง เป็นหมู่ โอ้ย เห็ดโคนเนี่ย เป็นหมู่เลยค่ะ อ๋อ มันขึ้นแล้วเนี่ย เราไม่ได้มาดูหลายวันนะคะ ยุ่งกับนานะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บสีแดงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บสีแดงก่อนนะคะ ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันขึ้น โอ้ย ไม่ได้เอามีดมา ไม่ได้เอาอะไรมา แค่ลองมาดูเฉยๆ ไม่เป็นไร เด็ดเอา เห็ดนะคะ ฝนไม่ตกก็เลยไม่ได้มาดู ถ้าฝนตกเรามาดูมันก็ได้อะค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆพี่น้อง ดอกอ้วนๆตุ่มๆ ว่าจะไปโทษ ยับ ว่าจะไปนา แต่นึกในใจมาดูเห็ดสักหน่อย เห็นเขาหาเห็ดได้ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง แต่ไม่ได้เอามีดมา เสียดาย เด็ดเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไว้เป็นเชื้อให้มันงอก ให้มันงอกอีกค่ะ เห็ดโคนตุมๆนะคะ โอ้โห พี่น้อง ดูนี่ยาวมากเลย ไม่ได้เอามีดมาเสียดาย ดูอีกจะมีไหม ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ อ๋อ ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ